ได้ยินไหม ได้ยินแล้วใช่ไหม เรื่องที่ประเด็นสำคัญมากมีคนไข้เยอะมากเลยช่วงนี้ มาหาด้วย อาการ เป็นพาร์กินสันนะมือสั่น แบบหันไม่ได้นะ หันคอไม่ได้แล้วก็มือสั่นด้วยนะ อายุมากแล้วนะครับแล้วก็มีเด็กๆก็มีอายุวัยทำงานก็มีเป็น เหมือนกับ เก่งไงเหมือนแบบมันซึมตาซึมอะไรอย่างเงี้ย ให้ประวัติว่า ปวดคอนะเราก็ซึมเราก็เหมือนมีจิ้งหรีดในหูนะมันมีจิ้งหรีดแล้วก็มีอะไรนะ มี จักจั่น <laughs> จักจั่นนี่เป็นเยอะวันนี้มีจักจั่นด้วยจักจั่นในหัวในหู พอจักจั่นเราก็เป็นจิ้งหรีดพอจิ้งหรีดก็จะเป็นแมงนะมันอยู่ในหูเลยวิ่งวิ่งวิ่งตลอดเวลาแล้วพอเราจับดูที่ฐานกะโหลกตรงเนี้ย นะปรากฏว่ามันจะแข็งมากนะก็คือมันมีวิธีแก้นะ เราสามารถแก้ได้แต่ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าถ้าเราอยู่ดูแลกันไปก็ ทำได้เบาๆนะให้คลายกล้ามเนื้อคอแล้วก็ลองขยับกล้ามเนื้อชั้นลึกคอแล้วก็คลึงตรง กล้ามเนื้อกะโหลกเพราะว่าเลือดมันไม่ขึ้นหัว นะมันเกิดจากตัว แน่ๆคือหมอนรองกระดูกคอมันเริ่มเสื่อมมันแข็งพอมันแข็งเสร็จแล้วปุ๊บไม่ขยับคอมันแข็งไงเรากล้ามเนื้อก็เลยเก่งก็เลยเลือดไม่ผ่านนะเราจะบอกว่าเลือดไม่ขึ้นหัวก็คือมันเลยมันตื้อๆอยู่นะ อันนี้เป็นข้างซ้ายส่วนใหญ่เป็นข้างซ้ายนะเพราะว่า เวลาเราเอียง อาจจะเกิดเอียง นะ คลาย กล้ามเนื้อ ตรงคอเนี่ยด้านซ้ายนี่เวลาคลายไปดูฝั่งนี้ นี่คลายอย่างนี้นะเราจับดูคลายอย่างเงี้ยเบาๆนะเป็นกันเยอะตัว เนี่ยโอ้โหนี่ก็แข็งนะ อันนี้คอหัวแข็งด้วย นะอันนี้ตรงนี้มันจะฐานกระโหลกแต่เราจะคลายตรงนี้ก่อน คลายเบาๆนะตรงนี้คลายแรงไม่ได้เดี๋ยวมันก็มีคอก็เป็นส่วนที่อันตรายนะแต่คลายเบาๆได้คลายอย่างนี้เบาๆอย่างเงี้ยนะ การคลายไม่ต้องแรงนะเบาๆเป็นกันเยอะนะไอ้หูวิงวิงเนี่ย หูอื้อนะ คลายอย่างนี้นะ เห็นไหมคลายแนวเนี้ยแนวเนี้ยเห็นไหม ไม่เห็นบอกได้นะเขาจะได้ขยับให้ มาจากอะไรนะมาจากระยองก็มีนะใช่ไหมใช่ระยอง หูอื้อมากเลยนะ ระยอง เยอะมากนะ เห็นไหมถ้าเห็นก็กด อันนั้นหน่อย ถ้าเห็นก็กดหัวใจที่ว่าเห็นไหมนี่อาจารย์จะกดตรงนี้แข็งตรงนี้เป็นจุดที่มันลองขยับดู เจ็บไหม อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะ บางอันก็ยังทำไม่ได้นะแต่นี่ก็ ลองทำก็ได้ ขึ้นหัวไหม ยังไม่ขึ้นนะ เบาไป เขาชอบแรงๆอีก อย่ากดแรงนะจริงๆต้องเบานะครับ ก็มานี้ไหมมาด้านนี้ไหมดูนี่
ขึ้นหัว
อันนี้ขึ้นหัวเลย เป็นกันเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ขยับไงเราจะขยับกระดูกคออันนี้เรียกว่าการขยับกระดูกคอนะ บางคนก็โอ้โหเห็นแล้วแบบ อะไรนะอยากโดนบ้าง อยากโดนมืออาจารย์บ้าง กดเบาๆนะครับถ้ากดไม่ได้ก็ไม่ต้องกดนะมาให้อาจารย์กดให้ก็ได้ อาจารย์ก็อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลดำเนินสะดวก บางคนถามว่าอยู่ที่ไหน ถ้าดูใน YouTube ก็ ไม่มีบอก จะบอกว่าอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลดำเนินสะดวกนะ ไม่ต้องกดถูกใจนะให้กดรูปหัวใจ รักเลยรักเลยหัวใจอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยเราต้องซื้ออะไรนะกระดิ่งมาด้วยนะ เจ็บไหมเนี่ย
นิดนึง
ตรงนี้แข็งมากนะ ตรงมันแข็งมันจะเป็นเลือดมันจะอั้นเลือดนะไม่ให้เลือดวิ่งผ่านได้ มาดูตรงนี้ก็ได้มา ให้เขาดูหน้าอาจารย์บ้าง นะมีเยอะเป็นที่ คอ คือพวกนี้เป็นกลุ่มของลูกคอหมอนรองกระดูกคอเสื่อมด้วยนะฮะ ก็ขยับกระดูกคอ ถามได้นะถามไว้นะเจ็บไหม ตรงกระดูกคอก็ฮะ ขึ้นหัว อันนี้คือเรากดที่กระดูกคอด้วยนะเนี่ยกับกล้ามเนื้อด้วย มีคำถามไหม อ่านไม่ออก
ไม่มี
ไม่มีเลย อ๋อ เราต้องคลายเนี่ยนะคลายกล้ามเนื้อข้างคอ นี่เป็นเยอะนะ ฝั่งนี้ด้วยคลายสองข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะอาจารย์ทีว่าเราจะคลาย ไอ้ตัว ไอ้ กล้ามเนื้อใต้ฐานกระโหลกท่านนอนคว่ำยังไงนะ แชร์ได้นะครับใครแชร์ให้คนอื่นเขาเห็นบ้างเราสามารถแชร์ก็แชร์ได้ แล้วก็ใครถามอาการอาจารย์ก็ถามใน inbox นะในข้อความนะ Messenger นะ
เขาถามกดเองได้ไหม
กดเองเหมือนกันก็ต้องเบาๆนะครับอย่ากดแรงนะ
มีสาขาที่อื่นไหม
ไม่มีฮะมีที่ดำเนินสะดวกที่เดียวนะหน้าโรงพยาบาลดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ที่เดียวนะ คนไข้ก็มาแต่เช้าเลยอ่ะมารอแต่เช้าเลยกว่าจะได้ทำ มันช้านะขั้นตอนเรามีเยอะนะ กดกระดูกคอนี่ก็แข็งเลยเนี่ยกระดูกคอ เวลามันเป็นก็ปวด ไมเกรนนะ เบอร์032นะ245166เนี่ยกระดูกคอก็แข็งส่วนใหญ่พวกกระดูกคอแข็งเนี่ยหรือว่าหมอนรองกระดูกคอเริ่มเสื่อมเนี่ยมันจะมีเรื่องพวกนี้ด้วย อย่าปล่อยนะฮะอย่าปล่อยให้เป็นนานบางทีเป็นนานๆแล้วมันจะเดินเซวันนี้ก็มีคนไข้เดินเซมา เดินเซบอกไม่ปวดแล้วเดินเซอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นจากหมอนรองกระดูกคอโดนไขหลังแล้วนะฮะ แต่ถ้ามันแข็งๆเนี่ยมันก็ทำให้มีปัญหาของ ไอเนี่ยไอตัว หูอื้อหูวิงวิงนี่แหละก็มาจากตัวกล้ามเนื้อ กดเนี่ยกลับไปกลับมา เนี่ยพอรอบสองมันจะเริ่มคลายตัวแล้ว คราวนี้ก็จะแรงขึ้นใช่ฮะ ปวดไปไหนนะ ใช่ก็ประมาณ C ถ้า C 2 C 3ก็จะไปหูได้เพราะมันเป็นจุด บางทีกดแล้วก็หายใจโล่งขึ้นเพราะว่ามันก็ลงไป เป็น เนื้อสแคลีนเหมือนกันนะ กดเข้าหูเลยใช่ไหม เจ็บไหม
ไม่ชอบ
ไปไหนนะ ก็ C2 ไง C1 C2 หู ไปหูไหนหูซ้าย ทะลุหูไหม
ไม่ทะลุ ไปหูเลย
ฮะ
อันนี้ไปหูเลย
พอปล่อยอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นอะไร
ไม่ใช่มันโล่งหูไหม
โล่ง
อ๋อเหมือนเจียหูเลยใช่ไหม ถ้าเราปล่อยไปแล้วมันจะโล่งหูเลยใช่ไหมพอหูก็จะตื้อหน่อยใช่ไหม
อื้อ
พอปล่อยเนี่ยตรงนี้ก็จะรู้สึก หู อ๋อ
มืออาจารย์บางมองไม่เห็นว่ากดคอตรงไหน
อุ้ยกดไม่ได้นะนี่มันเป็นกระดูกคอข้าง C2 นะ C3 อย่าไปกดกันนะเพราะตรงนี้มันมีปัญหาของเส้นเลือดตรงเนี้ย คืออาจารย์ก็ไม่ให้กดเพราะมัน งั้นเดียวเองระหว่างหลอดเลือด แถวกกหูเนี่ยกดไม่ได้เลยนะ อันเนี้ยที่เราต้องกดเองคือตรงนี้ที่มีผมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย กดไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยกดเองเห็นไหม เห็นไหม มันเจ็บยังไงบอกอาการบอก
แบบมันปวดมันไม่เจ็บอ่ะ
ปวดยังไงปวดไปไหนไหม
ตื้ออยู่ตรงนั้น
นี่นะปวดไหมตื้อไหม
ปวด
ไปไหนไหม
ตามหัวนิดนึง
โอเคนะ1 2 3 4 5 6เนี่ย
ก็เบาอ่ะ
โล่งไหม ตรงเนี้ยเหมือนกันไหม
เหมือนไปหูนะ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนไปหูนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ย
เนี่ย
ไปไหน
ไปหู
ไปหู ไปหูเหมือนกันกับข้างล่างอันไหนมาก
ข้างล่างมากกว่า
ข้างล่างมากกว่านะ แล้วเงี้ย
ก็เบาเหมือนกันโล่งเลย
โล่งหูเลยอ๋อถึงว่าขี้หูมันละวิ่งเลยเนี่ยพูดว่าเลย นี่ก็ครึ่งตรงนี้นะ อย่างนี้ได้ครึ่งอย่างนี้ได้หมดนะอย่างเงี้ย
ขวัญเรือนรับชม
แล้วตรงนี้ไง เจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่ ปวด
ไม่ใช่มันปวดมันปวดดีหรือปวดอย่ากด
ปวดดี
ปวดดีนะเราจะได้บอกวันหลังจะได้เนี่ยเรากดได้เลยอย่างเงี้ย คนไข้จะได้บอกว่ากดไปเถอะอย่างเงี้ยมันกดได้ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันเพราะว่าเรากดเหมือนเรานวดให้เลือดมันมาท้ายทอยเนี่ย แชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วย อันนี้ก็คือหูอื้อข้างซ้ายนะเนี่ย พอกดแล้วมันจะโล่งหูได้นะ อย่างเงี้ยคลึงเลยนะมีคลึง ดูท่าอาจารย์ดิถ่ายไกลๆหน่อยดูเห็นไหมเรามือวางอันนี้เขาเลยนะ อย่างนี้นะ กดได้เลยนะตรงเนี้ย ตรงฐานกระโหลกนี่ก็จะเจ็บหน่อยนึงปวดนิดนึงเนี่ยกดอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างเงี้ยปล่อย
ตรงนี้ก็ปวดนะอาจารย์
ตรงนี้ปวดมากเลย งัดขึ้นใช่ไหม มันโอเคไหม
มันก็เจ็บดีอ่ะ
มันโอเคนะแต่ต้องงัดนี้ได้นะ อย่างงี้ก็งัดขึ้นได้นะเพราะว่ามันไม่มีอะไรตรงเนี้ย ถ้านอนคว่ำอย่างนี้มันบังหมดนะครับ ฮะ
เนี่ยปวด
ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้กดกระดูกคอกดฐานกระโหลก นะ กดได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะอันตราย เมื่อกี้อาจารย์ไม่ให้ดูเพราะมันค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน อย่างเงี้ยกดได้ ถ้านอนคว่ำก็กดแล้วก็โอเคแต่มันจะต้องมีหลุมตรงเฉยๆตรง อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะมันไม่มีหลุมเตียงมันไม่มี เหมือนเราสระผมแต่นอนคว่ำมันค่อนข้างปลอดภัยนะ กดให้กันได้นะครับอย่างนี้ผมเนี่ย จะเจ็บปวดนิดหนึ่งนะเนี่ยใช่ไหม
ปวด
พอกดแล้วมันถึงจะโล่งนะ
ตรงนี้ปวด
นะเราก็คลายได้นะคลายคอ ตะกี้มันเป็น C2 C2 3มันก็ติดนิดหนึ่งนั่นมาที่ เอานะเดี๋ยวมึงลุก ต้องบิดที่มันเป็นล็อกบางทีคอมันก็เอียงหนึ่งเนี่ย เราลองปลดดูว่ามันจะ หลุดหรือเปล่าเพราะมันคอติดเหมือนกันนะ หลุดหรอก
ตึง
มันตึงไม่หลุดเพราะมัน เนี่ยฝั่งนี้หลุดง่ายเพราะฝั่งนี้ไม่ตึงมันยังติดอยู่ นะบางทีมันไม่หลุดก็ต้องติดก็ต้องไป มาซ้ำเอา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วย